ตั้งแต่อัปเดต Grandmaster เข้ามานะครับ การทำผลใหญ่ของพวกเราเนี่ยทำยากมากขึ้นจริงๆนะ ผมยอมรับเลยว่ายากมากๆเลยนะครับ ถ้าใครจะทำผลใหญ่ทุกวันเนี้ยใช้แค่ Master Sprinkler นี่คือไม่พอนะครับ คุณผู้ชมต้องมี Grandmaster ในการช่วยนะครับ ไม่งั้นผลเราจะไม่ใหญ่เลย เหมือน dev เขาจะได้ปรับระบบไว้แล้วถ้าคุณจะทำผลใหญ่ คุณต้องไปหา Grandmaster มาช่วยอารมณ์ประมาณนี้นะครับ และสัตว์เลี้ยงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการช่วยทำผลใหญ่นั่นก็คือน้องแมว หรือว่า Moon Cat ของเรานั่นเอง แต่ว่าในอัปเดตนี้น้อง Moon Cat ของเราเนี่ยตก meta ไปแล้ว ช่วงนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าคนเขาจะไปใช้พวกเป็นแมวส้มยักษ์ rainbow แมวส้มยักษ์ golden skill ของน้องอ่ะจะคูณที่ 2.0 จนถึง 2.5 เลยนะครับ คือมันคูณเยอะมาก ส่วนเจ้า Moon Cat นะครับจะมีเปอร์เซ็นต์คูณผลใหญ่อยู่ที่ 1.5 เต็มที่ก็ 1.6 นะครับจะไม่เกินนี้ นี่ก็จะเป็นเหตุผลที่คนเขาไปเล่นพวกแมวส้มยักษ์ rainbow กันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ไม่มีแมวส้มยักษ์ rainbow มาใช้ไม่ต้องน้อยใจนะครับวันนี้ผมมีบัคสกิลแมวคูณ 2 พร้อมกับลด cooldown มาสอนให้คุณผู้ชมนะครับ skill ของน้องอาจจะแพ้พวกแมวส้มยักษ์ rainbow ประมาณ 0.5 นะครับนิดหน่อย แต่ว่าก็เป็นข้อดีนะครับคือเราไม่ต้องเสียตังค์สักแดงเดียว แต่เราก็มีน้องแมวคูณ 2 ใช้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่า skill ของน้องแมวคูณ 2 แล้วก็ลด cooldown จะเป็นประมาณไหนนะตัดภาพไปอีก ID หนึ่งครับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังตามหา ID Bone Blossom รวมไปถึง ID สัตว์เลี้ยงในแมป Grow a Garden ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ID ของน้องโตแล้วนะครับอู้ น้องแมวนอนอย่างสวยเลย โอ้โห สวยสุดๆเลยนะครับ โอ้โห แพนเค้กโคตรเอา <laughs> เวลาอย่างนี้มันนอนสวยแหละ แต่ว่าเวลาเราทำผลใหญ่จริงๆอ่ะ แม่งมันไม่นอนให้เราหรอก <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูที่เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ V1711 นะครับ นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ จะพามาดู skill ของน้องแมวนะครับ นี่คือ skill ของน้องแมวนะครับ หลังจากที่ผมทำ bug เสร็จแล้วนะ การคูณผลใหญ่ของน้องจะอยู่ที่ 2.08 นะครับ และเวลา cooldown อยู่ที่ 42 วินะครับ คือโคตรดีเลยนะครับ คูณ 2 ทุกตัวเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ยิ่งน้ำหนักเยอะมันก็ยิ่งมีผลในการคูณเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 2.07 นะครับ ประมาณนี้ นี่คือผมทำ bug นะครับตัวนี้น้ำหนักเยอะหน่อย7กิโลอยู่ที่ 2.09 นะครับ อาจจะน้อยกว่าพวกแมวส้ม rainbow นิดหน่อย แต่ว่าเราไม่ต้องเสียตังค์สักแดงเดียวนะครับ นี่เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นสูตรในการทำนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดเลยนะแบบละเอียดยิบเลยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ในช่องผมนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะ ในคลิปนี้ผมก็จะสอนให้ฟังแบบคร่าวๆด้วย แล้วคุณผู้ชมก็ไปดูในคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ด้วยคุณผู้ชมจะได้เข้าใจขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือ small teeth นะครับ หรือว่าไอ้กระดูกหมาสีขาวๆนี่เองนะ อย่างที่ 2 นั่นก็คือ medium toy ไอของเล่นตัวใหญ่นะครับ และอย่างที่ 3 เลยนั่นก็คือตัวนี้ครับ small toy เราจะเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมด 3 อย่างนี้นะครับ ถ้าถามว่าไอตัวกระดูกตัวใหญ่ใช้ได้ไหมพี่ ใช้ได้ครับ แต่ว่าเวลามันจะนานเกินไปนะครับ ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ ผมแนะนำให้ใช้เป็น small teeth แล้วกัน เวลามันจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลย เราจะได้ทำบั๊กได้ไวขึ้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างวิธีการทำให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ผู้ชมปล่อยน้องแมวไปเลยนะครับ 8 ตัว ปล่อยลงไปให้หมดเลยในสวนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ชมยัดเจ้า small teeth นะครับ ไอตัวนี้นะ ยัดใส่ทุกตัวเลยนะ ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่ ไอ้นี่สมมุติเป็นน้องแมวนะครับ พอผู้ชมยัดใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ชมมาดูที่รูปสมองนะครับ ให้มันเหลือ 13-15 นาทีนะครับ คุณผู้ชมจะ AFK ทิ้งไว้ก็ได้ หรือว่าจะ on เกมทิ้งไว้ก็ได้นะครับ พอรูปสมองของเราเนี่ยเหลือ 13-15 นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้ผู้ชมยัดเจ้า medium toy นะครับ ไอของเล่นตัวนี้นะ ยัดใส่หมดทุกตัวเลย พอผู้ชมใส่เจ้า medium toy เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ชมปิดเกมทิ้งไปเลยนะครับ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หลังจากที่เรา AFK เสร็จแล้วนะครับ เราเข้าเกมมาให้ผู้ชมนำเจ้า small toy ตัวนี้นะ ยัดใส่สัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ ยัดใส่หมดทุกตัวเลยนะ คุณผู้ชมไม่ต้องออกเกมก็ได้นะครับ ให้ผู้ชมอยู่ในเกมเลย รอจนกว่าเวลาไอ้ลูกกล้ามจะหมดนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าติดไม่ติด ให้ผู้ชมใช้เจ้า medium toy หรือว่า small toy เนี่ยกดยัดใส่สัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ถ้าหากเรายัดของเล่นเข้าไปไม่ติดนะครับ แสดงว่าบั๊กของเราติดแล้วนะครับ ผมหวังว่าคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปในช่องผมได้นะครับ ผมสอนไว้แล้วตามที่ผมบอกเลย มา เดี๋ยวผมจะไปทดสอบทำผลใหญ่ให้ดูเลยแล้วกัน มาดูกันว่าน้องแมวคูณ 2 ของเราเนี่ยจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ Let's go ครับกรรไกรจะหมดก่อน เอาต้นสูงก็พอแล้วล่ะ โอ้ my god <laughs> โอ้ ผมคิดว่ากรรไกรผมจะหมดก่อนแล้วนะครับ โอเค ได้แล้ว <laughs> ได้สักที ดูที่ skill Moon Cat นะครับ Moon Cat คูณ 2 นะครับ cooldown แค่ 42 วินะครับ Moon Cat ผม Grandmaster Sprinkler เรามีแค่อันเดียว เสียดายมาก อ่ะ มาลุ้นกันว่า Grandmaster อันเดียวของเราเนี่ยจะได้ผลใหญ่เท่าไหร่นะ มีเวลาแค่ 10 นาที เริ่มกันเลย ทดสอบก่อนรอบแรกทดสอบ มา เริ่มทดสอบเลย อ่ะ skill น้องกบ bug อีก skill มากบมา กบ bug 3รอบ what the hell น้องแมวไม่มาเลย มาดูดิ โอ้ยอะไรเนี่ยนอนรวมๆกบเอา เร็วกบเอาเร็ว ดีน้องแมวตื่นก่อนพอดี2 1เอา อย่าบักนะ เออมาแล้ว ได้ไหม โอ้โห กว่าจะมา เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน ขอเช็คราคาก่อนนะครับ867 ล้าน What ผลนี้ใหญ่ 8,700 ล้าน อ่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไอ้800เดียวไว้ก่อนไอ้นี้ใหญ่จริงกว่าจะมาอ่ะไอ้ผลสีทองก็เอาไว้ก่อนนะถ้างั้นเอาไว้2ผลนะ ใช้ Grandmaster ไป1อันแล้วก็ Master Sprinkler อีก2อันถ้าเราแบบทำไว้ใช้เฉยๆอ่ะราคาแค่500ล้านนี่ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับแต่นี่เราได้มาที่867ล้าน นี่คือเกือบพันล้านเลยนะถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แกนอันเดียว คุ้มสุดๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำหนักกัน867ล้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน198กิโล อ่ะอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วแค่นี้เอาไปปั๊มอาหารได้สบายแล้ว 8,768 ล้านไอ้ผลโกผลเนี้ยถือว่าเล็กนะครับ ไม่ผ่านนะ140กิโลสรุปแล้วเราได้ผลนี้มาแทน867ล้านเป้าหมายเราตั้งไว้สัก500-600ล้านนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วแมวที่เราใช้ก็ใช้แค่มูนแคทตัวเล็กๆกระจึงเดียวนะ Grandmaster เราหมดแล้วมีแค่เดียว แต่ก็ถือว่าโอเคนะใช้ Grandmaster ID ละอันนี้ก็ได้ถือว่าได้ว่าของดีแล้ว